สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พลังบวกนะคะ สวัสดีเนาะ สวัสดีของเที่ยงวันอาทิตย์นะคะ บ่ายๆมาแล้วแหละ บ่ายคล้อยแล้วนะคะ ใกล้และใกล้และยอดวิวตอนนี้นะคะ ยอดวิวตอนนี้ก็ประมาณเท่าไหร่เอ่ย กอดใจให้หล่าแน๊นะคะ ถือว่าสุดยอดเลยนะคะสำหรับยอดวิวเพลงเนาะ เป็นไปตามที่คิดไว้เนาะ เราก็มีความหวังว่าน่าจะถึง 100,000 วิวสำหรับ 2 วันนะคะ กอดใจให้หล่าแน๊ ขออนุญาตปั่นวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นั่งปั่นวิวทั้งวันนะคะ เป็นวันที่มีความสุขอีกวันหนึ่งสำหรับ FC พลังบวกอย่างแอดด้วยเนาะ FC น้องคำหล้าลำละครอินสีเชียงใหม่นะคะ โอ้โห เพลงนะคะ ดีใจหลาย ดีใจหลาย ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ยอดวิว 50,000 แล้วนะคะ 1 วันที่แล้วเนาะ วันนี้วันที่ 2
หลากหลายที่ต้องเผชิญความหวังอีหลา
ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหกละเหิน เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้
ท้อใจยามมีดราม่า
ร้อยพันปัญหา
ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ
ฝากเป็นแรงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล่าแน ท่อนฮุก ในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามารังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง
แฟนเพลงปลอบใจเทคแคร์
มื้อนี้ต้องตาย
แท้ๆ กำลังใจ
ต่อสู้ปัญหา หลายเทื่อ
ดราม่า
ชีวิตของอีหล่าน้อย สิสู้บ่ถอย
ค่อยๆ เช็ดรอยน้ำตา
ขอบคุ หลายๆแรงใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ เชียร์น้องนะคะ ปัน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 เนาะ ยอดวิวก็สุดยอดเลยสำหรับ กอดใจให้หล่าแน๊นะคะ หล้าลำละครเนาะ Official MV ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน ในใจบ่มีใครเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาหลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง
แฟนเพลงปลอบใจ
มื้อนี้ต้องตายแท้ๆมื้อนี้บ่มีแท้ๆ
กำลังใจ
หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหลาน้อย ปั่นไปด้วยนะคะ
บ่ถอย ค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆ
แรงใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ สมการรอคอยจริงๆนะคะ คำร้องเนาะ คำร้องทำนองดนตรี ซึ้งเกินใจจริงๆนะคะ เสียงน้องสดใส มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ขอให้ ปังๆนะคะ ปังๆสำหรับซิงเกิลนี้เนาะ กอดใจให้หล่าแน๊ ชอบมาก กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อให้กำลังใจนักร้องของเรานะคะ ในซิงเกิลนี้
ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจ
สุดยอดจริงๆนะแอดว่า เนาะ ยอดของยอดวิวขณะนี้นะคะ ซึ่งก็1วันที่ผ่านมาเนาะการดูนะคะ การดู 50,000 ครั้งแล้วนะคะ คาดว่าไม่เกิน 2 วันน่าจะถึงแสนนะคะ นี่แหละเราก็เชียร์ไปเรื่อยๆเชียร์ไปเรื่อยๆเนาะ ในช่วงของนี่แหละเราจะเชียร์กันข้ามปีเลยก็ว่าได้เนาะวันนี้ก็วันที่ 31 แล้วเชียร์ข้ามปี พรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วสำหรับวันนี้ก็เนาะเราก็เชียร์กันนะคะ เชียร์ส่งท้ายปีเก่านะคะ อย่าลืมนะ FC พลังบวกนะคะ รวมทั้งยูทูบเบอร์พลังบวกด้วยช่วยกันเชียร์เชียร์ดันดันนะคะซิงเกิลสมการรอคอยจริงๆนะซิงเกิลนี้สมการรอคอยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลงเนาะเนื้อเพลงทำนองร้องแล้วก็ตัวศิลปินเองรวมทั้ง MV แล้วก็ผู้ร่วมแสดง MV ล้วนแล้วแต่มีส่วนเกี่ยวข้องในงาน MV ในงานซิงเกิลเนาะซิงเกิลใหม่ของหล้าลำละครนะคะ ทุกคนมีส่วนร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลายๆท่านเนาะที่อยู่ใน MV ของเพลงนี้นะคะ เราก็ได้ชมกัน อันนี้จะไม่เอ่ยชื่อเนาะให้ไปชมกันเองให้ไปกดดูหลายๆ ครั้งหลายๆ รอบนะคะ ความเขาเรียกอะไรเนาะเพลงนี้ก็จะมีความยาวประมาณ 4.58 นาทีนะคะกำลังดีกำลังดีในการรับชมเนาะรับชมรับฟังแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยปั่นช่วยดันด้วยนะคะสำหรับเพลงนี้เนาะพวกเราจะไม่ระหว่างพูดนะแอดก็เปิดอยู่นะคะ เปิดคือกดข้ามไปดูเพลงอื่นบ้าง แล้วก็กดกลับมานะคะ กดไลค์กดแชร์ช่วยกันเนาะช่วยกันช่วยกัน จะได้เห็นตัวเลขสวยๆนะคะ แต่ว่าก็ชื่นใจในระดับหนึ่งนะสำหรับแอดเนาะคนที่ติดตามน้องตลอด แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์พลังบวกด้วยนะคะ คือจะพูดเรื่องนี้ตลอดนะคะ ไม่เคยไม่มีวันไหนที่ไม่ได้เข้าไปเชียร์ไม่ได้เข้าไปให้กำลังใจน้องในช่องของหล้าลำละคร Official นะคะ ซึ่งเพลงนี้ก็ปล่อยในช่องน้องโดยตรงโดยตรงนะคะ ก็คือหล้าลำละคร Official นั่นเองเนาะในหัวข้อก็คือกอดใจให้หล่าแน๊นะคะหล้าลำละคร Official MV นั่นเองนะคะ เป็นเพลงเต็มซึ่งก็มีความทุกตัวละครเกี่ยวข้องกับน้องหมดนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับ story ในเพลงนี้นะคะ เป็นอะไรที่ คือฟังไม่เบื่อนะ เสียงแบบโอ้ยเสียงเพราะนะ จริงๆแล้วเสียงน้องใสมากๆนะคะ ซึ่งในโพสต์นี้นะคะ ก็ประมาณว่าน้องก็ขอบคุณกำลังแห่งใจจากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆทางฝั่งไทย ที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกความฮักความเมตตา แฟนเพลงทั่วโลก ที่บอทิมปะลูก ความเมตตาแฟนเพลงทั่วโลกเนาะที่บอทิมปะลูก ซ่อยผลักดันแฮงใจผลงานเพลงของน้องก็คือช่วยผลักดันแรงใจในผลงานเพลงของน้องนะคะ ขอขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังที่ได้ให้โอกาสลูกสาวคนนี้ได้มีผลงาน ขอบคุณทุกพลังบวกในนามลูกดีใจหลายๆเนาะหนทางฝันที่ได้ก้าวเดินนะคะก้าวเดิน ยังบ่ทันครึ่งก็คือยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้ลูกสาวคนนี้ด้วยเด้อนะคะ นี่ เนาะแอดก็ได้อ่านแล้วก็ชื่นใจนะคะ หลายๆ ก็มีคอมเมนต์นะคะ พอนี่ก็มีคอมเมนต์หลายๆคนหลายๆท่านเนาะแล้วก็คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งนะแอดจะเลือกอ่านตัวอย่างคอมเมนต์นะคะ ไม่ได้อ่านหมดเนาะคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งก็ประมาณว่าขอขอบคุณอพลนะคะ ที่แต่งเพลงนี้ได้ดีมากๆเข้ากับชีวิตน้องจริงๆ แล้วก็น้องคำล่าก็ได้ถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ออกมาได้สุดยอดมากๆเด้อครับกอดใจให้หล่าแน๊สู้ๆนะคะ รักรักรักเนาะรักรักก็เชียร์กันไปนะคะ ระหว่างพูดก็เชียร์น้องนี่แหละ ดูโดยไม่ต้องเข้าไปสนับสนุนโดยไม่ต้องข้าม นะคะ ไม่ต้องข้ามโฆษณาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ อันนี้แอดไม่ได้เปิดเสียงนะคะ แต่ถ้านั่ง ไม่ได้ ทำคลิปก็จะเปิดเสียงนะคะ อันนี้เสียงเดี๋ยวเสียงจะแทรกเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นักร้องในดวงใจจริงๆ นักร้องที่เราติดตามมาตลอดนะคะ หลายๆคนหลายๆท่านก็เอาใจช่วยมาตลอดสุดท้ายแล้วมันถึงปลายทางที่สวยงามนะคะ ปลายทางที่สวยงาม ซึ่งพวกเราก็ เนาะ FC พลังบวกหลายๆคนหลายๆท่านเนาะยูทูบเบอร์พลังบวกด้วยก็ชื่นใจกับผลงานนี้นะคะ มันไม่ใช่เป็นผลงานของศิลปินคนเดียวนะคะ มันหลายๆคนหลายๆท่านช่วยกันมาตลอดนะคะ ช่วยเชียร์ไม่ว่าจะเป็นการเชียร์หรือ การให้กำลังใจเนาะทั้งยูทูบเบอร์พลังบวก แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC พลังบวก และที่สำคัญก็คือบ้านฮักเป็ดน้อยเนาะที่เป็น ทีมงานที่เข้มแข็งนะคะในการทำโปรเจกต์นี้ โปรเจกต์สานฝันด้วยเป็นโปรเจกต์เริ่มแรกๆเลยก็นี่แหละผู้ที่อยู่เบื้องหลังหลายๆคนหลายๆท่านก็ ชื่นใจกับ สิ่งที่ สำเร็จนะคะเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับพวกเรา FC พลังบวกก็ชื่นใจกับน้อง มีความสุขกับเสียงเพลงนะคะ นี่แหละเนาะทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังเนาะก็ ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะคะ FC ก็นี่แหละรอเชียร์สุดท้ายเราก็ได้เชียร์จริงๆ ทั้งเชียร์ทั้งปั่นเลยตั้งแต่วันที่ 30 แล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะแอดซึ่งก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดเลยนะคะ ขอปั่นเพลงนี้นะคะ เพราะว่ารอมานานแล้วก็เพิ่งวันนี้ก็มีโอกาสก็ออกมาไลฟ์สด ไม่ใช่ไลฟ์สดสิออกมาทำคลิปดีกว่า ถ้าไลฟ์สดก็จะไม่มีเวลาขนาดนี้นะคะ ขอทำคลิปก่อนช่วงนี้เนาะจะได้อีกเครื่องหนึ่งก็จะได้เชียร์น้องด้วยนะคะ สนับสนุนน้องเนาะนี่แหละมันเป็นเพลงมหาชนนะแอดว่าใครจะว่ายังไงก็ช่าง เพราะว่าพวกเราก็เชียร์มาตลอดตั้งแต่ยังไม่ได้มี MV ยังไม่ปล่อย teaser ยังไม่เห็นเนื้อเพลง แค่รู้ว่าเพลงชื่ออะไรเนาะชื่อเพลงอะไรเราก็เชียร์แล้วสุดท้ายแล้วปลายทางมันก็นี่แหละ ถึงปลายทางแห่งความสำเร็จก็ว่าได้เนาะมันเป็นปลายทางที่ดีนะคะ คือเริ่มต้นก็ดีอยู่แล้วแหละไม่ใช่ไม่ดีนะคะ เพราะพวกเราเนาะคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีอยู่แล้วสุดท้ายก็ได้เห็นความสำเร็จของน้องนะคะ ซึ่งเป็นเพลงกอดใจให้หล่าแน๊ที่ใครๆก็แฮชแท็กติดแฮชแท็กตลอดนะคะกอดใจให้หล่าแน๊กอดใจให้หล่าแน๊สุดท้ายแล้วก็เห็นความสำเร็จแล้ว ประสบผลสำเร็จอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ต้องช่วยกันเชียร์ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายอดการดูเนาะยอดการดูก็ประมาณ 50,000 แล้วนะคะสำหรับวันที่ 2 ซึ่งก็ยังไม่เต็มวันทีเดียวนะคะ ถือว่า 1 วัน 1 วันกว่าๆเนาะยอดดู 50,000 ก็สุดยอดนะคะ สุดท้ายแล้วก็เนาะแอดก็พูดซะนานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มีความดีใจชื่นใจเนาะเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าแล้วกันนะคะ ขออนุญาตทำคลิปส่งท้ายปีเก่าด้วยการมาพูดถึงเรื่องราว story ของศิลปินหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่นะคะ ในการที่เราเชียร์น้องมาตลอดแล้วก็ได้เห็นความสำเร็จของเพลงกอดใจให้หล่าแน๊นะคะ ขออนุญาตเชียร์แล้วก็ทำคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ คือเชียร์ข้ามปี เดี๋ยวเย็นนี้อย่าลืมนะคะ เราก็เชียร์แบบเขาดาวไปเลยเนาะเชียร์เขาดาว เชียร์ข้ามปีในเพลงกอดใจให้หล่าแน๊ของศิลปินนะคะ ศิลปินหล้าลำละครอินศรีเชียงใหม่เนาะอย่าลืมนะคะ สุดท้ายแล้วแอดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC พลังบวกทุกคนทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจ คอยสนับสนุนช่องวีวีนิวนะคะ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สนับสนุนด้วยความสม่ำเสมอด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องวีวีนิวนะคะ ขออนุญาตทักทายสบายดีข้ามปีแล้วกันนะคะ เขาดาวเขาดาวสวัสดีค่ะ ขอบคุณและบ๊ายบายนะคะ ก่อนจะจบคลิปจริงๆก็เรามาปั่นเพลงน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออนุญาตเพราะว่าเข้าไปหน้าอื่นก่อนแล้วกลับมามันจะได้ยอดวิว โอเคนะคะ สุดท้ายจริงๆเรามาร่วมร้องเพลงด้วยกันนะคะ ร้องเพลงข้ามปี แต่ยังไม่ข้ามปีดี เพราะว่ายังอยู่ในปีเก่าอยู่เนาะ ส่งท้ายปีเก่าแล้วกันนะคะ FC พลังบวก สู้ๆพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน FC เนาะ
เส้นทางชีวิต
ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหลา ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหกละเหิน เดินทางความฝันมาไกล หลายเทื่อห้องไห้โอ้
ท้อใจยามมีดรามา
ซึ้ง ลอยพันปัญหา
ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ
รู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแรงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล่าแน่ ห้อยแผล ท่อนฮุก
ในใจ บ่มีไผเห็น
ชีวิตลำเค็ญ
ปัญหา
เข้ามาหลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง
แทนเพลงปลอบใจเทคแทน
มือนี้
บ่มีแท้แท้
กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีลาน้อย สิสู้บ่ถอย
ค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลา
แรงใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดรามาอีหลาแน่เด้อ 51,000 เลยนะคะ ยอดวิว ชีวิตลำเค็ญ
ปัญหา
เข้ามารังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง
แฟนเพลงปลอบใจเท
มื้อนี้ต้อง
แท้ๆกำลังใจ
ต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย
ค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆ
แรงใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ ขณะที่นะคะทำคลิปอยู่เนาะช่วงนี้ก็ยอดดูนะคะ หรือยอดวิวนะคะ ของกอดใจให้หล่าแน๊ หล้าลำละคร อินศรีเชียงใหม่ Official MV เนาะ 51,000 แล้วนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ชื่นใจเนาะชื่นใจ bye bye เจอกันคลิปต่อไปนะคะ FC พลังบวก เดี๋ยวเราเชียร์ข้ามปี มันดีต่อใจ มันดีต่อใจนะคะ